เมืองปากน้ำโพ สุโขดังเมืองสวรรค์ ปิงวังยมนาน สายธารประสานเชื่อมโยง
แม่ไพลินโตอิมนักบุญตัวจริงเสียงจริง ดินแดนธรรมวัดพระปรางเหลือง เชี่ยวชาญ ด้านน้ำพริก พัฒนาน้ำพริกปลาร้าจ่าวิรัชอย่างต่อเนื่องหลากรสหลายชาติ ทั้งแซ่บทั้งนัวขับเคลื่อนเต็มพิกัด รับนักท่องเที่ยวขึ้นเหนือล่องกรุงเทพแวะซื้อของฝากถูกใจ ที่จ่าวิรัชเอาท์เลทถนนสายเอเชียท่าน้ำอ้อยอำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์
สำหรับลูกค้านะคะที่กลัวว่าน้ำปลาร้าจ่าวิรัชแบบแกลลอน 5 ลิตรจะหมดนะคะ เราจะบอกว่าไม่ต้องกลัวนะคะ คุณลูกค้านี่เราผลิตมาแบบว่าสต็อกแบบจัดเต็มให้คุณลูกค้าของเราทั้งหมดนี้เลยนะคะ นี่สำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้าทาง TikTok เนาะทางออนไลน์ บอกเลยว่าไม่ต้องกลัวว่าจะหมดสต็อกนะคะ เราผลิตมาแบบว่าจัดเต็มให้คุณลูกค้าอย่างแน่นอน เป็นเลทแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า อันนี้นะคะเป็นสูตรน้ำปลาร้าสูตรอีสานเนาะแบบว่าฝาส้ม สูตรอีสานแซ่บคูณสองฝาส้มนะคะ แต่ของเราจะผลิตเป็นแบบ 5 ลิตรด้วย ให้แบบจุใจสำหรับร้านค้าพ่อค้านะคะ ที่กำลังมองหาน้ำปลาร้าแบบนัวๆเลยอะเราผลิตให้แบบนี้เลยนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ทาง TikTok ปลาร้าจ่าวิรัชได้เลยนะคะ สามารถกดสั่งซื้อที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะ และร้านค้าที่ต้องการน้ำปลาร้าแบบจุใจแบบนี้นะคะ กดด้านล่างได้เลยนะคะ
พริกนะคะ เมนูทานเล่นต่างๆ มากมาย และขนมของฝาก อย่างโมจิ ไดฟุกุ และขนมเปี๊ยะยอดฮิต ร้านที่มีครบจบในที่เดียวแบบนี้ห้ามพลาด